안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER Monster Babe นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของเบมอนกัน เริ่มที่เรื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่าเป็นเรื่องของ PHARITA นะครับในชุดฮันบกที่แม่เกาเนี่ยเขาปลื้มมาก บอกเลยว่าแม่เกาเนี่ยชมชมชมที่สุดเลยนะครับปลื้มใจสุดๆ love PHARITA ในชุดฮันบกกัน หลังจากที่ได้เห็นน้องแพรแล้วก็เบมอนลงคลิป Happy New Year เด็กๆเนี่ยใส่ชุดฮันบกกันมาครบ 7 คนเลย แล้วก็ออกมาอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆเหล่ามอนสตี้ทั่วโลกนะครับ วงเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นระดับ global 5 ภาษาต้องมาอีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็จัดไปอย่าให้เสียเลย PHARITA รับบทพูดภาษาอังกฤษนะครับ PHARITA พูดอิงจบปุ๊บ แล้วก็มี member คนอื่นเนี่ย run ภาษาอื่นต่อไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยโดยน้อง CHIQUITA ภาษาญี่ปุ่นโดย ASA และ RUKA นะครับ แล้วก็ภาษาเกาหลีทุกคนเนี่ยพูดได้กันอยู่แล้ว ก็อวยพรกันช่ำเลย ภาษาจีนก็ AHYEON มาหมดไม่พลาด Global Girl Group ระดับนี้อวยพร 5 ภาษาไปเลยในคลิปเดียว หลังจากได้เห็นน้องแพรในชุดฮันบกแล้วแม่เกาเขาก็ชมมานะครับบอกว่า PHARITA เนี่ยสวยเกินไปแล้ว ยิ่งเห็นใส่ชุดฮันบกแบบนี้ยิ่งเหมือนเจ้าหญิงเกินไป บางคนก็บอกว่าความสวยของริตามันเกินไปมาก เธอจะหยุดสวยเมื่อไหร่แต่คงเป็นไปไม่ได้ บางคนก็เรียกว่าคิมริต้ากันเลยนะครับ อยากให้ PHARITA ใส่ชุดฮันบกแบบจัดเต็มแล้วก็ถ่ายแบบไปเลยนึง มีแม่เกาบางคนเนี่ยถึงกับเรียก PHARITA ว่าเป็นเจ้าหญิงเกาหลีกันเลยทีเดียวนะครับ ใส่ชุดฮันบกแล้วเหมือนเจ้าหญิงเกาหลีในซีรีส์ย้อนยุค เรียกร้องอยากเห็น PHARITA แสดงซีรีส์อยากเห็น PHARITA ใส่ชุดฮันบกเนี่ยถ่ายแบบมีมาหมดเลยนะครับแถมยังยกให้ PHARITA เป็นเจ้าหญิงเกาหลีในชุดฮันบกนี้อีกด้วย ไม่ว่าจะชุดไหนไม่ว่าจะคอนเทนต์อะไร PHARITA ก็ยังคงเป็นเจ้าหญิงของแม่เกาอยู่ และก็เป็นเจ้าหญิงของแฟนๆทุกคนทั่วโลกกันเลยนะครับใครชอบ PHARITA ในชุดฮันบกนี้กันบ้างคอมเมนต์มากันหน่อยนะครับทุกคน แต่ว่าที่แน่ๆแม่เกาเนี่ยเขา love PHARITA ในชุดฮันบกมากๆ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ PHARITA กับชุดฮันบกและแม่เกาที่อวยกันฉ่ำกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ 안녕.